ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวรถ TOYOTA NEW YARIS 1.2G ตัวท็อปเกียร์ออโต้ปี 2014 สีขาว คันนี้เลยค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไฟนะคะ ทั้งสองดวงด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตัว New Yaris คันนี้นะคะ จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ กระจกจะเป็นพับไฟฟ้านะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ จะมีสปอยเลอร์หลังนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 ตัวนะคะ ในส่วนของช่องเก็บของด้านหลังนะคะ มีความกว้างขวางมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ สามารถรองรับการใช้น้ำมัน E20 ได้นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรถ New Yaris คันนี้นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะไอซ์จะพามาชมภายในนะคะ ว่าภายในมีฟังก์ชันเด่นๆอะไรบ้างนะคะ คือเราเนี่ยใช้กุญแจในการเปิดปิดก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เซ็นทรัลล็อกตรงนี้ก็ได้นะคะ เปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายมากๆเช่นเดียวกันค่ะไอซ์จะเปิดให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะผู้ชมค่ะจะใช้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ค่ะสำหรับหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอ LCD Touchscreen นะคะ สามารถเล่นได้ทั้ง MP3 FM AM นะคะ เสียบ USB ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรถคันนี้นะคะ TOYOTA NEW YARIS 1.2G ตัวท็อปปี 2014 สีขาว คันนี้นะคะ ราคานะคะคุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ ราคาถือว่าคุ้มสุดๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะไอจะทิ้งรายละเอียดและช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ให้ทางด้านล่างคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ